ใช้น้ำมะนาวบีบลงไปในบอนสีของเราแบบนี้นะคะ ถ้าใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ จากต้นบอนที่จะสวยนะคะ กลายเป็นต้นบอนของเราจะตายนะคะ เราควรใช้แบบไหนวิธีแบบไหนนะคะ ใช้ในลักษณะแบบไหนปริมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวสวนสวยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกันกับสวนสวยอีกแล้วนะคะ คลิปนี้สวนสวยจะพาทุกคนนะคะ มาใช้น้ำมะนาวตัวนี้นะคะ เพื่อช่วยในการกัดสีของต้นบอนสีนะคะ วิธีบีบมะนาวใส่ต้นบอนสีอย่างไรนะคะ บีบแบบไหนถึงจะถูกต้องนะคะ แล้วพืชบอนสีของเรานะคะ สามารถนำไปใช้ดูดซึมนำไปใช้ในการกัดสีได้จริงๆนะคะ เพื่อนๆก็เคยได้ยินมากันใช่ไหมคะว่าการใช้น้ำมะขามเปียกหรือว่าน้ำมะนาวแบบนี้นะคะ บีบใส่รดลงไปตรงบอนสีนะคะ จะทำให้ต้นบอนสีของเรานะคะ มีการกัดสีที่เร็วนะคะ สีสันสดใสนะคะ ซึ่งปกติแล้วลักษณะการกัดสีของบอนสีนะคะ จะกัดสีก็ต่อเมื่อบอนสีของเราเจริญเติบโตอายุเต็มวัยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้เพื่อนๆทำความเข้าใจว่าการใช้มะนาวบีบใส่ต้นบอนสีของเรานะคะ ไม่ได้เป็นการช่วยเร่งให้บอนสีของเรากัดสีไวนะคะ เพราะว่าเขาจะกัดสีก็ต่อเมื่อเขาอายุเต็มที่ของเขาแล้วนะคะ แต่ว่าการบีบมะนาวใส่ลงไปในกระถางบอนสีของเรานะคะ จะเป็นการช่วยในการเจริญเติบโตของต้นบอนสีนะคะ เพราะอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าในมะนาวนี้มีสารอาหารมากมายหลายอย่างรวมทั้งมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ และในความเป็นกรดของมะนาวนี่เองนะคะ พืชบอนของเรานำมาใช้ในการกัดสีให้สวยแบบนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในการนำมะนาวมาบีบใส่ต้นบอนสีไม่ใช่เพื่อเป็นการเร่งให้บอนสีของเรากัดสีเร็วนะคะ เป็นการกระตุ้นเม็ดสีของบอนสีให้กัดสีได้สวยสดงดงามเท่านั้นนะคะ ส่วนปริมาณการใช้นะคะ เราใช้แค่ประมาณครึ่งลูกแค่นี้ก็พอนะคะ ต่อ1กระถางที่ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ถ้า1กระถางนั้นนะคะ มีจำนวนปริมาณต้นบอนที่เยอะนะคะ เราก็สามารถเพิ่มน้ำมะนาวขึ้นไปได้ตามปริมาณความเหมาะสมค่ะ วิธีการในการบีบลงไปนะคะ เราอย่าบีบให้โดนใบนะคะ เพราะน้ำมะนาวมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะคะ อาจจะสามารถทำให้ใบบอนของเรานะคะ มีรอยเป็น ไหม้รอยช้ำได้นะไปบริเวณ รอบๆกระถางแบบนี้นะคะ อย่าบีบชิดโคนแบบนี้นะคะ ก็คือในกระถางของเราเป็นแบบนี้ ให้บีบตรงขอบกระถางนะคะ รากของต้นบอนจะอยู่ตามขอบกระถางแบบนี้นะคะ ทุกคน เราอย่าไปบีบตรงโคนแบบนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนนะคะ เห็นบอก เคยเห็นเขาแชร์มาบอกว่าให้บีบน้ำมะนาวใส่บอนสีแล้วบอนสีจะกัดใบสวยนะคะ สีเข้มชัดแบบนี้นะคะ บางคนนะคะจัดเลยค่ะน้ำมะนาวบีบใส่ไปบนใบเลยค่ะ ตัวนี้จะทำให้ใบบอนสีของเราไม่ด่างไม่นะคะ ด่างเป็นรอยเป็นแผลนะคะ อาจจะทำให้เกิดเป็นราเป็นเชื้อราขึ้นมาได้ค่ะ ส่วนการบีบใส่ตรงโคนตรงๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ อาจจะทำให้โคนของเขาเน่าได้นะคะ เพราะว่าการเจอกับกรดของน้ำมะนาวโดยตรงนะคะ ตรงนี้บริเวณนี้จะไม่ค่อยมีรากของต้นบอนสีนะคะ ปลายรากของต้นบอนสีเขาจะอยู่บริเวณขอบกระถางนะคะ แล้วก็ส่วนก้นของกระถาง ซึ่งปลายรากและรากฝอยพวกนั้นจะเป็นตัวดูดซับนะคะ สารอาหาร ต่างๆขึ้นมาให้เลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงต้นบอนแบบนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาการบีบน้ำมะนาวแบบนี้นะคะ ควรบีบไปรอบๆกระถางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ บีบลงไปเลยค่ะทุกคน บีบลงไปนะคะ อย่าให้โดนโคนนะคะ บีบเสร็จแบบนี้เลยค่ะ บีบนี่ค่ะ นี่ค่ะ บีบให้น้ำไหลออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเปลือกมะนาวนะคะ ยังมีนะคะ ยังมีประโยชน์เราสามารถวางไว้ในกระถางแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่าวางไว้นานนะคะ อย่าให้เกิน3วันนะคะ 1-2 วัน พอเริ่มเหี่ยวแล้ว ให้เรานำเปลือกของมะนาวนี่ค่ะออกไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกินกว่านั้นนะคะ เขาก็จะเกิดเป็นเชื้อรานะคะ ทำให้ต้นบอนของเรานะคะ ติดเชื้อราที่โคนได้นะคะ จากที่เราจะบำรุงนะคะ กลายเป็นว่าเราจะเป็นตัวคนทำร้ายบอนของเราเองอีกแล้วนะคะ ทุกคน หลังจากบีบน้ำมะนาวเสร็จแล้วนะคะ ให้รดน้ำตามนะคะ ไม่ได้เตรียมกระแป๋งมา ให้รดน้ำนะคะ ตรงบริเวณที่เราเนี่ยค่ะ บีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ ให้น้ำมะนาวเนี่ยไหลซึมลงไปตามขอบกระถางแบบนี้นะคะ เพื่อที่ต้องการให้รากฝอยของต้น แต่ว่าเรารดไปนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่ารดแบบ ใช้สายยางรดแบบว่าท่วมเลยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ก็คือมันจะสูญเปล่านะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่สารอาหารลงไปเรารดน้ำแต่พอดีนะคะ พอให้น้ำมันชุ่ม อย่าให้น้ำไหลทะลุลงไปหลังกระถางนะคะ เพราะว่าสารอาหารเหล่านั้นที่เราใส่ลงไปไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือว่า น้ำมะนาวอย่างที่เราบีบเนี่ยค่ะ มันจะไหลทะลุลงไปหลังก้นกระถาง เนื่องจากว่าดินนะคะที่อยู่ในกระถางบอนของเรานะคะ มีความโปร่งมากๆเลยค่ะ มันจะสามารถ เวลาเรารดน้ำนะคะ น้ำก็จะไหลซึมผ่านลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่ารดเยอะนะคะ แต่ละครั้งที่รดเราต้องกะปริมาณให้พอดี และก็แต่รดบ่อยได้นะคะ หมายความว่าวันหนึ่ง2ครั้ง3ครั้งได้ในหน้าหนาวหน้าร้อนนะคะ เพราะบอนเขามีความต้องการน้ำมากๆ ความชุ่มชื้นที่อยู่ในดินเขาต้องการมากๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการให้บอนของเรานะคะ เจริญเติบโตแล้วก็ สีสันสดใสแบบนี้นะคะ แล้วก็มีข้อห้ามอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือบางคนนะคะ บอนที่บ้านอาจจะเกิดมีอาการแบบนี้นะคะ เป็นโรคอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไปดูวิธีการว่าจะทำอย่างไรให้บอนสีของเรานะคะ มีสีสันที่สดใสเข้มแป๊ดอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็คือไปเปิดเห็นเขาใส่น้ำมะนาวนะคะ ลงไปแล้วบอนสีของเราจะแทงหลอดขึ้นมา แบบว่าสวยสดงดงามแบบนี้เลย อันนี้คือเป็นความเข้าใจผิดนะคะทุกคน ในเมื่อเขาไม่สบายอยู่แบบนี้นะคะทุกคน ต่อให้เราใส่สิ่งใดลงไปนะคะ เมื่อเขาไม่สบายอยู่ เขาจะไม่สามารถดูดซึมอาหารเหล่านั้นนะคะ แล้วแถมอาหารเหล่านั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันไปอยู่ในกระถางของเรา ถ้าเกิดว่ามันมีฤทธิ์เป็นกรดเหมือนน้ำมะนาวแบบนี้นะคะ จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเร่งให้บอนของเรานะคะ ใบยุบนะคะ ทิ้งใบไปโดยรวดเร็วเลยค่ะทุกคน เพราะว่าบอนของเราเนี่ยนะคะ ตัวนี้ก็คือเหมือนเขามีอาการเป็นโรคนะคะ แล้วก็หยุดการเจริญเติบโตมาสักพักหนึ่งแล้วไม่มีการดูด ไม่มีการแทงหลอดใหม่เนี่ยค่ะ อยู่แบบนี้นะคะ ใบเดียวอยู่แบบนี้นานมากแล้วค่ะ เป็นเดือน2เดือนนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องบำรุงเขานะคะ ดูแลรักษา ไม่ใช่บำรุงนะคะ ดูแลรักษาเขาให้เขามีสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ ตอนนี้แล้วเราอย่าเพิ่งไปเติมสารอาหารใดๆลงไปนะคะ เพราะว่าเขาจะ รับ เขาไม่สามารถดูดซึมได้เยอะนะคะ เขาดูดได้แค่พอเลี้ยงประคองตัวเองแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้สามารถดูดซึมอาหารได้เต็มที่นะคะ อันนี้เป็นข้อห้ามอีกอันนึงนะคะ ที่ว่าห้ามนำมะนาวนะคะ มาใส่กับบอนสีที่กำลังมีโรคอยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่ากรดในน้ำมะนาวนะคะ จะทำให้ต้นบอนสีของเราพวกนี้นะคะ มีอาการแย่ลงกว่าเดิมค่ะทุกคน และอีกอย่างนะคะ ในน้ำมะนาวนี่ที่ห้ามเลยก็คือห้ามรดกับบอนสีที่เป็นเบบี้แบบนี้นะคะ เป็นเบบี้ต้นเล็กๆเพิ่งงอกขึ้นมาได้เดือน2เดือนแบบนี้นะคะ จริงอยู่เราอยากให้เขาเจริญเติบโตรวดเร็ว เราใช้แค่ ดินนะคะ ดินที่มีคุณภาพดีก็คือดินที่โปร่งนะคะ มีสารอาหารที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็เช่น ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าว ปุ๋ยคอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใบก้ามปู แล้วก็ถ้าอยากให้เขาเจริญเติบโตรวดเร็วนะคะ มีสีสันสดใสแบบนี้นะคะ เราบำรุงเขาได้ด้วยดินด้วยการผสมกับใบมะขามนะคะ ใบมะขามหมัก หรือว่าใบต้นขี้เหล็ก หรือว่าใบ ต่างๆที่มีกรดเป็นที่มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ สามารถนำมาผสมนะคะ ให้เขาย่อยสลายไปตามกาลเวลาแล้วพืชของเรานะคะ สามารถดูดซึมขึ้นมาใช้ได้เองนะคะ เราอย่าเพิ่งไปเติมสารใดๆลงไปนะคะ เพราะว่าเขายังเด็กยังเล็กยังเป็นเบบีอยู่นะคะ นี่ค่ะ ต้นเบบีแบบนี้ยังไม่ควรนะคะ แต่ถ้าเราปลูกมาได้นานแล้วนะคะ ประมาณ 5 เดือน 6 เดือนขึ้นไป บอนสีของเรามีการเจริญเติบโต แทงหลอดขึ้นมาได้ตลอดนะคะ ให้เราดูที่ลักษณะอาการต้นของเขานะคะ ต้นไหนที่เราควรจะใส่น้ำมะนาวได้ ใส่ไม่ได้นะคะ อย่างเช่นพวกนี้ก็คือเพิ่งผ่านการล้างรากนะคะ ล้างรากเพราะว่าเขาเจอเพลี้ยอ่อนมานะคะ เราก็ล้างรากแล้วก็นำมาปลูกใหม่ ต้นเขายังไม่แข็งแรงนะคะ ยังผ่านมาได้แค่ประมาณ 2 อาทิตย์เองค่ะ นี่คือท้าวสหัสเดชะเขาอยู่ในช่วงพักฟื้นนะคะ อย่าเพิ่งไปใส่ปุ๋ยอย่าเพิ่งไปใส่น้ำมะนาวให้เขานะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สวนสวยนำมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ปลูกบอนมือใหม่นะคะ อาจจะยังไม่เข้าใจว่าการใส่น้ำมะนาวนะคะ ควรใส่เวลาไหนตอนไหนนะคะอายุเท่าไหร่
บอนของเราควรจะ
จะมีลักษณะแบบไหนที่ควรใส่น้ำมะนาวได้หรือใส่ไม่ได้นะคะ อันนี้คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ คนรักบอนสีนะคะ ทุกคนตอนนี้ที่กำลังเป็นกระแสนะคะ อาจจะเป็นมือใหม่ชอบเห็นเดินตลาดแล้วก็ซื้อมานะคะ แล้วก็ปลูก แล้วก็อยากบำรุงนะคะ ก็คือมีการแชร์กันอย่างมากมายนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สวนสวยด้วยมือเราด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าสวนสวยมีอะไรมาแชร์ให้เพื่อนๆ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการบำรุงบอนสีของเรานะคะ ให้สวยสดงดงามนะคะ แบบนี้นะคะทุกคนนี่ค่ะ ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่พันธุ์ไหนนะคะ เราสามารถทำให้เขาสวยได้ด้วยมือเรานะคะ ทุกคนด้วยใจที่เอาใจใส่ด้วยมือของเรานะคะ ที่ช่วยบำรุงเขานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ